รีวิวเส้นทางครับไปผาเกิ้งครับ อำเภอหนองบัวแดงจังหวัด ชัยภูมิครับโอ้โห นี่เส้นทางขึ้นครับเส้นทางขึ้น
ความเร็วของคุณเกินกำหนด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองหนึ่งห้าเก้าอีกสิบเจ็ดกิโลเมตร
ไป นี่ฮะ ขึ้นเขาลงเขาไปผาเกิ้ง อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ ทางขึ้นเขาก็โอเคฮะโค้งคดเคี้ยวเลี้ยวโค้ง ฝนไม่ตกก็ไม่อันตรายมากถ้าฝนตกก็ระมัดระวังครับด้วยตัวเองนะครับ จังหวัดชัยภูมิอำเภอเมืองครับถนน ตรงนี้ถนนสองหนึ่งห้าเก้าครับ อีกประมาณ เส้นทางให้ดูครับ เป็นถนนรถสวน คดเคี้ยวแล้วโค้งครับตอนนี้โควิดครับท่านผู้ชมนี่ต้องเที่ยวภายในประเทศ อ่าเที่ยวในบ้านเราเงินไม่ไหลไปไหนแต่เอ เที่ยวนี้ซื้อน้ำมันอย่างเดียวเนี่ย <laughs> อ๋อไม่เป็นไรได้ร้านอันนี้ร้านร้านไอ้นั่นได้อานิสงส์ ร้านอาหาร อยู่บนถนนสอง หนึ่งห้าเก้า ถนนรถทางรถสวน ใช้ความเร็วอย่าให้เกินกฎหมายกำหนดนะครับ แล้วก็หลังจากตรงนี้ก็จะลงเขา โค้งเยอะฮะโค้งเยอะ รีวิวเส้นทางให้เห็นนะครับ ติกนิกเลย ที่นะที่นะ โอ้โค้งครับโค้งโค้ง ตรงนี้คือวัด วัดอะไรไม่ทราบครับตอบไม่ได้อ่านไม่ทันมองเส้นทาง เขตโรงเรียนครับ โอ้โค้งเยอะเลยครับโค้งเยอะเลยครับระวังครับขับรถระวังหน่อยครับ นี่ นี่มันป่ามันมาไอ้คนละเส้นจริงๆตอนนั้นมันไม่ใช่ทางนี้ตอนนั้นมันต้องผ่านเข้าเขาหุบเขา น่าจะขึ้นคนละฝั่ง หรือว่าไงยังจำไม่ได้ เห็นรีวิวแล้วครับดูในคลิปวิดีโอรีวิวแล้ว กลับไปบนไปครับ มันต้องมีขวาถ้าทางน้ำตกตาดโตน แบบนี้ขึ้นเขาแบบชันเลยนะ ไประดับขึ้นเขาตอนนี้ก็จะลงเขาครับ อืม ใช่อุทยาน ลูเลนค่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน อายก็เราเดี๋ยว มันผิดเส้นทางไหม วะ นี่น้ำตกกาเกิ้งมันเขียนว่ายินดีต้อนรับตำบลชุมแสงแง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  ถึงแล้วครับท่านผู้ชมนี่ฮะ วัดภูมิ พิทักษ์ ผาเกิ้ง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิขึ้น